ขอบคุณครับ
ครับ
ขอใส่ว่า
อ่ะเดี๋ยวให้พี่กันเป็นคนแกะ
เราควรถอดเสื้อทำไมอ่ะถ่ายคลิปเนี่ย
อยากลองใส่เสื้อ
อ่ะให้กันแกะเลยเดี๋ยวพี่กันแบ่งน้องด้วยนะคะ
แกะ
น้องคุณถอดเสื้อทำไมนะครับ
แกะตรงไหนอีก
มาลองชุด
แกะตรงไหนอีกอะ ฉีกออกมาเลยเหรอ
ค่อยๆฉีก
แข็งแรงจัง
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวให้พี่กันเป็นคนเลือก
เอ้
อย่าดึงอย่าดึงอันเล็กของน้องอันเล็กของน้องให้น้อง
ย
เอาเหรอ
อันใหญ่ของกัน
ไหนไหนว่าเป็นเสื้อ
มันแค่กระดาษห่อ
แล้วดูหยิบหยิบแค่นั้นก็ยับแล้วนะยังไม่ทันทำอะไรเลย
เย่ได้
สมุดคนละเล่มแล้วก็พร้อมสีไม้ระบายน้ำ
แต่
ระบายน้ำได้ด้วย
เย่สีก็หน่อย
แล้วทำไมของกันมันใหญ่เลยอ่ะ What?
เออของคุณแค่นี้
เดี๋ยววันเกิดคุณซื้อใหม่
ไม่มีกบเหลาไม่มีกบเหลาเลยอ่ะ
ไม่เอา
อันนี้ไม่เห็นจะมีกบเหลาเลย
จริงๆของคุณพอแล้วเพราะว่ามันระบายน้ำได้เดี๋ยวทิกสอนระบายน้ำให้ผสมมันผสมสีได้
เอาไหม แล้วเก็บทุกอย่างอยู่ในกล่องนี้อย่าเอา
ผสมสีได้
จริง
สีเก่าเนี่ยไม่ได้ทิ้งนะ มันดีแต่เราเก็บ
นี่ลงที
อันนี้เวลาเราไปโรงเรียนแล้ว
และและ และอันนี้สามารถผสมสีกันได้ไหม
ได้ได้เนี่ยถ้าถ้ามันมีรูปอย่างเงี้ยคุณเห็นรูปคู่กันปะเนี่ยดูดิ เนี่ยแปลว่ามันระบายกันน้ำได้เห็นปะ เห็นปะเออ
แต่อย่างหนึ่ง
เอาน้ำมาว่ะ
ทุกคน เราอ่ะต้องชื่นชมกูลเพราะอันนี้คือของที่เราให้ซื้อให้กูลเอาไปใช้ที่โรงเรียน
นี่
และทุกวันนี้คือเกาะกูลก็คือของยังอยู่ครบทุกอย่าง
ไม่จะอยู่ครบเลย
อยู่ครบเราต้องชื่นชมเขา
ตบมือให้คุณหน่อย
ส่วนการ อันนี้เป็นของของการเราต้องมาเช็คกันว่าเวลาที่ผ่านไปอ่ะ
ตบมือ
เราเห็นไหมว่ามันมีสามสิบหกส่วนของเราเนี่ยมีสิบสองแท่ง